สวัสดีครับ ก็ผมไม่รู้นะว่ามันจะลงคลิปยาวได้ <coughs> หรือเปล่า ผมไปค้นใน YouTube คือคลิปยาวมันต้องไปลงแบบในเอ่อ YouTube Studio
ว่าไม่ที่การอะไร
ซึ่งผมจะลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่า
อยู่
ก็ไม่รู้ครับ
แบบนี้ไม่สบายแล้วแบบนี้
ก็ผมลงคลิปช็อตไปแล้วหลายคลิป แต่ว่านี่อาจจะเป็นคลิปยาวครั้งแรกของผม ผมไม่รู้แล้วว่าผมจะทำอะไร
อยากได้หน้าเหมือนยายจุ๋มอะ เอาไหม
ตู้ด้านล่างผมตอนนี้มีของเล่นเต็มไปหมด เป็นทั้งวัยเด็กและวัยโตที่ผมซื้อมา อันนี้ใครจำได้มั้งครับ ที่คลิป เออน่าจะเป็นคลิปเต่าน่ารักมั้ง เธอจะไม่ผิด ซึ่งมันนุ่มจริงๆ ผมก็มีปืนอีกอันนึง แต่ว่าเมื่อกี้เสียงดังไปป่ะครับ อะไรครับ ก็มันจะเป็นปืนแบบนี้
ผมอยู่นี่
ผมคิดว่า
คนที่
ไก่ชีส เมื่อกี้ไก่ชีส อันนี้หน้ากากเจสัน
ไปที่ที่ไป
แล้วก็จะมีหมวกที่ผมชอบใส่เดี๋ยวผมจะไปเอามา
เจอกัน
เดี๋ยวอยู่กับน้องเต่าไปกันครับ เต่าตัวใหญ่
แต่ลงมือ
อยู่กับพี่เขาไปกัน
ว่าว่า คิดว่าเฮ้ย
แป๊บนึงครับ ขอเวลาแป๊บ
ดีแล้ว ว่าส่ง
เออไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้แค่กล้องหล่น เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้แค่กล้องหล่นนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ มือถือผมไม่ได้เป็นไร รู้สึกวุ่นวายมากเลยตอนนี้ ผมจะจัดใหม่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีน้ำที่แอร์ผมมันปล่อยออกมา
เวลาที่มาแล้วก่อน เก้า
ผมลองตอบกัน ผมไปเอาหมวกกัน
มันเริ่มมันมาแล้วกลับมา แต่ ที่ ก่อนช้ามันได้งานมากกว่า ก็ทำงานเก่งเลย ก่อนเรางบจาก งาน แต่ก็ เด็กก็เริ่มกลับไปก็เริ่ม เราลุงไม่มาเราลุงทำได้
ตรงนี้ผมชอบใส่ ตลกดี ก็ คลิปนี้ผมก็ไม่รู้ผมจะทำอะไร ซึ่งตอนนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นแล้วสำหรับตอนนี้นะ แต่ว่าผมลงคลิปไปก็ไม่รู้ว่าจะลงกี่โมง ผมรู้สึกว่ามันโยกเยก
ไม่มา
เลโก้
แต่
ก็ ผมมีอะไรให้ฟัง
อยู่แกเนี่ย
มันคือตู้เซฟ ผมจะไม่ให้ทุกคนดูหรอกว่ารหัสตู้เซฟผมคืออะไร เดี๋ยวมีคนมาบุกบ้านผมจะขโมยตังค์ เขาน่าใช้ค้อนทุบตู้เซฟผมแตกก่อนอะ ถ้าไม่รู้รหัสเขาก็คงใช้ค้อนทุบอะ ก็ผมไม่รู้ผมจะลงคลิปอะไร โอ้ยเห็นรูปภาพที่มีคนนั่งตรงนู้นไหม ใช่ตรงนั้นแหละ ที่นิ้วผมมันชี้ไป ที่มันเป็นเหมือนเด็กทำมืองี้ แต่จริงๆเขาทำงี้ นั่นคือผมตอนเด็ก อ้วนมาก เนี่ยผมยืนแล้วผมสูงอะ คลิปนี้น่าจะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วห้านาทีสำหรับคลิป เดียว ซึ่งถ้าเป็นไม่ได้อีก อืม ดึกนี้ ถ้าผมนอนดึกได้ก็ผมจะลงคลิป ซึ่งถ้าเกิดผมนอนดึกได้คลิปที่ผมจะลงคือคลิปการเล่นเกมแน่นอน แต่ว่าผม คงจะเล่น Roblox ให้ทุกคนดูละมั้ง ใช่ไหม เต่า ใช่แล้วครับ ก็ผม ว่าผมจะ หายตัว ยังไง ก็ดูแล้วกัน ก็เจ้าของช่องหายไปแล้ว ก็ มาแทนเลยแล้วกัน ก็ ไม่รู้ว่า จะ อ่าพูดอะไรแต่ว่า คือ เต่าพี่เต่าอันนี้ <laughs> ไม่น่าเลยเดินเข้าไปใกล้แล้ว ไม่ให้แข็งแข็งเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เพื่อมีคนถามว่าผมใช้อะไรในการถ่ายคลิป ผมใช้กล้อง กล้องถ่ายรูปอะที่มีในเครื่องคุณอะตั้งแต่คุณใช้เครื่องครั้งแรกอะแบบเอาไว้ถ่ายรูปเก็บรูปอะไรพวกเนี้ยนะครับผมไม่ตัดต่อไอ้ที่ผมวาร์ปไปมาได้มันก็คือการที่ผมหยุดคลิปแล้วผมก็เปิดคลิปอีกรอบผมเลยวาร์ปไปมาได้ <laughs> มันโคตรเยี่ยมเลย ก็ผมจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพร้อมกับเต่า ก็บ๊ายบายแค่นี้แหละครับ ไปแล้วนะ